สังกะตังเต็มไปหมดเลย แล้วเบอร์เจ็ดถ่ายได้เหรอคะ
ก็เจ๊งไปใบหนึ่ง
คุณพระ
มันติดเลยมันติด
ใบมีดอีฉันเจ๊งไปหนึ่งใบเลยเหรอดีโก้ เบื้องหน้าของ groomer คืออะไร ฮัลโหล น้องชื่ออะไรคะ ลีโอ
อ่ะ ดีโอดีโก้อะไร
เลโก้
ดีโก้
ดีโก้ ดีโก้เป็นไซบีเรียนฮัสกี สู้อ่ะ พอพี่ปูมาแล้วสู้เลย คิดว่าตัวเองมีพวก อ่ะ ก่อนที่จะมีดราม่าเราต้องรีบบอกก่อน โต๊ะตัดขนมี แต่ดีโก้สะดวกแบบนี้ พี่ป๊อปก็จัดให้ตามความสะดวกของหมา คือเอาให้หมา comfortable ที่สุดน่ะนะคะ เขาจะได้ให้ความร่วมมือกับเราง่ายๆ มาดูซิ ดูทำ เจ้าของดีโก้ร้องขอการบวช เพื่อให้ง่ายในการดูแล นี่ไง เราก็ได้แบบนี้ นี่ไง เราก็ได้แบบนี้ ไม่เอาอะไรไว้เลย เจ้าของบอก ดีโก้ พี่ปูไม่ได้มาช่วย อย่าดื้อ เนี่ยพอพี่ปูไม่มาก็ยอมให้พี่ป๊อปทำดีๆแหละ
ไม่
ไม่ <laughs> โถ พี่ป๊อปก็เข้าข้างหมาหน่อยเซ จะรีบปฏิเสธ ไม่เอาอะไรไว้เลย หัวหูหางไม่เอาทั้งนั้น เห็นไหม เห็นไหม อยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ทั้งนั้นแหละ นี่หางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันแข็ง
หัวเสร็จนี่ก็ไปอาบน้ำได้เลยใช่ไหม โอเค คือพี่บ๊อบทดท้อแล้ว วันนี้ได้ดีโก้คนเดียว พี่บ๊อบก็ไม่อยากทำอะไรแล้ว
นี่เธอสั่งกระตัง
สังกะตังเต็มไปหมดเลย แล้วเบอร์เจ็ดถ่ายได้เหรอคะ
ก็เจ๊งไปใบหนึ่ง
คุณพระ
มันติดเลยมันติด
ใบมีดอีฉันเจ๊งไปหนึ่งใบเลยเหรอดีโก้ คุ้มไหมเนี่ย ฮะ คุ้มไหมเนี่ย ใบมีดของพี่ปูเจ๊งไปใบหนึ่งเลยเนี่ย ฮะ เฮ้ สังกะตังเต็มไปหมดเลยก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะ โอ้ย ดูจากกองภูเขาเลากาขนที่อยู่นั่นน่ะ อืม น่ะ ก็คงเจ๊งอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เราบอกแล้วว่าทำหมาใหญ่อ่ะ มันไม่ได้ง่าย แต่เราก็ทำให้ไง ไป เดี๋ยวไปดูตอนอาบน้ำเป่าขน สบายเชียวนะดีโก้ สบายเกิน